เกมหนูน้อยผจญภัย ด่านแรกหนูน้อยลีน่าจะต้องเก็บเหรียญให้ครบทั้งหมด 5 เหรียญ
ไปเลย
และจะได้อาวุธวิเศษคือบูมเมอแรงวิเศษ เพื่อนำไปต่อสู้กับผึ้งตาแดงในด่านป่าดงดิบ
สู้เลย อะไรวะ แล้วก็ลงไป ดึงเหรอ
เมื่อต่อสู้กับผึ้งตาแดงจนสำเร็จแล้วก็จะผ่านด่านและได้อาวุธวิเศษเป็นห่วงยางพิฆาต
เห็นไหมเนี่ย
ซึ่งนำไปต่อสู้ในด่านต่อไป ก็คือดอกไม้กินคนในด่านสระน้ำป๋อมแปม ในด่านนี้นะคะ จะต้องเก็บเหรียญให้ครบทั้งหมด 8 เหรียญ
ไปนะ
เมื่อต่อสู้กับดอกไม้กินคนจนสำเร็จแล้วก็จะ สามารถผ่านด่านและได้ อาวุธวิเศษนะคะ คือหม้อจอมพลัง นำไปต่อสู้กับผีกุ๊กปูในด่านถ้ำปิ๊บสือ ซึ่งในด่านนี้จะต้องเก็บเหรียญให้ครบทั้งหมด 12 เหรียญ
ไปนั่งรอนะ ไปนะ จะเข้าไปร้านก่อน
ต่อสู้กับผีกุ๊กกูจนสำเร็จแล้วก็จะสามารถผ่านด่าน และจะได้อาวุธวิเศษเป็นซ่อมมหาภัยเพื่อนำไปต่อสู้กับหมีน้อยโหน่งในด่านไฟพิฆาต ซึ่งหมีน้อยโหน่งจะเป็นหัวหน้าใหญ่และมีจุดอ่อนอยู่ที่หัวใจตรงหน้าอก ซึ่งในด่านนี้นะคะจะต้องเก็บเหรียญให้ครบทั้งหมด 20 เหรียญ เมื่อต่อสู้กับหมีน้อยโหน่งจนสำเร็จแล้ว หนูน้อยนีน่าก็สามารถผ่านด่านได้ทั้งหมด และได้เดินทางไปยังบ้าน ซึ่งเป็นที่เป้าหมายของหนูน้อยนีน่า
เดินเอียงๆอ่ะ